ดูนกกันนะคะ เกาะอยู่บนตอมะพร้าว ดูสิ สวยด้วยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ นกหายาก ชอบอยู่เกาะบนตอมะพร้าว โอ้ดูสิ ดูสิ ตัวสีเทาๆ ตรงคีบ ตรงปีก ตรงคีบปีกออกสีฟ้าฟ้า เห็นไหมคะ นกหายาก สวยงามมาก โอ้ ร้องด้วย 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 เสียงนกร้อง ร้องก็แปลกๆ เสียงนกร้องก็แปลกๆ แน่ แน่ มองใหญ่เลย โอ้โห ดูสิ ดูสิ นกแปลกมากเลย เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห อาศัยอยู่ตอมะพร้าวด้วยนะคะเนี่ย ฟัง ฟัง เอียงหูฟัง เอียงหูฟัง แน่ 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 <laughs> น่ารักนะคะเนี่ย นกหายาก เดี๋ยวนี้หาดูยากแล้วนะ นกหายากๆแบบนี้ ดูสิ แปลกมากเลย ดูสิ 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 โอ้โห คอยเอียงหูฟังดูลาดราว ดู กลัวคนทำร้ายด้วยแหละ แต่อยู่ตอยอดมะพร้าวสูงเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่มันเป็นตอมะพร้าวผุพังแล้ว นกก็มาอาศัย ดูสิคะ เห็นไหม แหม โอ้โห ไม่บินสักทีนะ ถ้าบินจะได้เห็นว่าปีกกว้างขนาดไหน แต่เห็นครีบปีกไหมคะ มันจะเป็นสีฟ้า แม่ มองดูแล้ว มองจ้องใหญ่เลย จ้องใหญ่เลย จ้องใหญ่เลย ได้ยินเสียงมันก็จ้อง โอ้โห แปลกมาก หากินอยู่วันนี้ ระวังภัยไปด้วย ระวังภัยจริงๆนก